นี่ไง
เออเก็บเก็บขึ้นเลย
นี่ไง
เก็บหมดเลยละ
ตัวนี้ ขนาดตัวนี้เข้าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออแปะดูก่อน
เออ
เอาไปแปะ
ทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ใน ตุ่มตัวนั้นแหละ
อืม
ตัวนี้ก่อน ตัวนี้เราเอาเข้ายังไง เอาคว่ำลงกลึกลงไปเนาะ
ไม่รู้มันจะฟันได้ไหมอ่ะลองดู
ตั้ง ตั้งขึ้น
เอาเอาตั้งขึ้นมันหนักอ่ะ ไอ้นี่ฐานมันเลยน่ะ
นั่นแหละ
ต้องต้องเอาแบบนี้ เออยกยกตัวนี้เข้าไปเลย
ระวังคิ้วเด้อ
เอาแบบไหนงอ
เอาเสียบเข้าถึงจะได้
เสียบก็ลึกเข้าไป
เสียบนะ
เออเอาเอาขาไปเลยนะเสียบสี่ขาน่ะ
เสียบนะ เอาขาเสียบดู
อ่าแบบ เออเบื้องต้นเออแบบนั้นเลย หาวิธีการ เออเสียบยังไงก็ได้ให้มันอยู่ เอาเหล็กมาขัดเอาเหล็กมาขัดมันมันจะไหลไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณออกก่อนลองลองออกลองออกมาก่อนไหม ลองออกมาก่อนไหม
หรือถ้าเอา
ได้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 
เอาทางนี้ลง
ไม่ไม่เป็นไรหรอก ยาก
ต้องลงยังไง
มันหนักมันหนักมันมันมีตัวนั้นยึดอยู่ มันนั่นยึดอยู่ เชื่อผมนี่
เอาเอาเอาอะไรมาขัดไว้หน่อย
มันมันมีไอ้นั่นยึดอยู่
เอาเอาอะไรมาเสียบขัดไว้หน่อย
โอ้เนี่ยมันมีไอ้นั่นยึดอยู่นะน่ะ
เอาลงมาเลย เอานั่นเสียบลงมา ไม่อยู่ ไม่อยู่ ไว้ช่วย
ให้ซีนซีนเข้า
ช่วยก่อน
นี่ไง
ตั้งลง
อ๋อ มันมีไอ้นี่มันมันมันกันขาอยู่นี่ไง ตุ่มเนี่ย โอ้ยมันแน่นเลย หนีไม่ได้ซะด้วย
เลือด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 นี่ตรงนี้จะลึกลง
เออโอเค ได้แล้ว เนี่ยอันนี้หมดพื้น มาช่วยดันให้ขึ้น หนักมากเลย เนี่ย
เออได้อยู่
ดันมันขึ้นเลย
อืม
เอานี่มัน ไม่อยู่นะตัวนี้ไม่อยู่เลย ตัวนี้ไม่อยู่นะ มันจะมีติดปีนลงมาเพราะว่าต่อไปเขาจะมากางเต็นท์แถวนี้นะ
โอ้ไปเข้ากลางหางหน่อย เดี๋ยวเอานี่ไปเอาไหม
เออขัดขัดขัดหาวิธีการขัดล็อกไว้หน่อย
อืม ให้มากางเต็นท์ก็ระวังเอาหน่อย อยู่อยู่ครับอยู่ อยู่ เพราะมันมีอะไรก็อยู่ ตรงขามันอะ
อืมเอามาใส่ก็ต้องดูแล้วเดี๋ยวเด้อ
ไม่ขยับเลย ไม่ติง
หมวดมาสอดมาสอดตรงนี้หน่อยเรียกมา
นั่นนะเอาอันนี้เอาเอาอันนี้เมื่อกี้นะไปตอกนี่ นั่นนะที่หมดแทงอยู่นะ
นี่พวกพวกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเล็กได้เร็วอ่ะ
เออเอาดู
เออนั่นนะ
มีตัวนี้เอา
เอามันติด มันติดกันไปหมดเลย
ตัวนี้บติดหรอกเบิ้ง
เอาเลย
นี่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 
เออตัวนั้นอ่ะ
เอาเดี๋ยวเรายกให้
นี่นี่นี่ไงนี่ไงมันติดอยู่
โอ้ขัดปู
โว้ยไม่ได้มันติดนี่ มันติดกันเป็นกากบาท เหล็ก เหล็กมันเป็นกากบาทหมดอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้ยกตัวหนึ่ง
เนี่ยอันนี้อันนี้อ่ะ
เอา เออมาเออ
อันนี้อ่ะ
ได้ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมกลัวมันจะดีดผม
วางเลยอืมขึ้นข้างบนนี่
เล่นอะไรไม่เล่นเล่นกันคุณเจ็บไหม
โอ้เอาขึ้นข้างบนก่อน โยนขึ้นรถข้างบน เอาขึ้นสูงสูง ให้มันครอบ อืม
เล่นกับมันมันดีดเอา
ตัวนี้
เหล็กไง
ตัวนี้เออตัวนี้กลับทาง
เออ เออ
กลับทางเลย
เออเอาเข้าไปรถ
เออแจ๋ว
อืม
เออ
เดี๋ยว
อ้าวยังตัวนี้
เนี่ยอันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้ต้องเอา
ตัวเดียวนี่ นี่ตัวนี้นี่
เออ
ตัวนี้เราเอาดันเหล็กไว้ เวลาเหล็กมันลงมา
อืม
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันทับอยู่มันทับอยู่
เออตัวนั้นแหละ เอาขึ้นข้างบน ทำเหมือนมันทำ ครอบ เออ
อยู่
ยังตัวนี้
ตัวนี้เสียบเข้าไปเลย เสียบ นี่นี่เอาด้านนี้
อืม
เอาด้านนี้
เหยียบบนนั่นแหละ
นี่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 เดี๋ยว
เออ ครับเป็นคืนเด็ก
เออ จบ แจ๋ว
เอาไง
เออ
ดึง เก็บเออคือ
แจ๋ว เออ
ยังแต่ยางเลยล่ะเขาจะได้ไปขนยางมาบ่เนี่ย
อืม เอายางอีก
อืมยางเต็มอยู่ อืม
เห็นหมดฟื้นบอก เอฟ ซี บอกว่าลื่นล้มในห้องน้ำอ่ะ
อืม
ลื่นล้มในห้องน้ำเหรอ
โอ้โหรุ่นตรงนี้
ระวังเด้อ
เขาก็ดูอยู่เนาะ
สูงวัยแล้วเฮ้ย เอฟ ซี ก็บอกผมอยู่ ทำงานระวังหน่อย เป็นห่วงกันแหละ
เออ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 
อืม
เออห้องน้ำตรงนี้
อืมมันมีแต่พวกสวทั้งนั้นเลย
อ้าวโอเค
สวนี่แหละทำพวกกุ๊กกิ๊กมาสว
งานเราก็เรียบร้อย
ไปออกแรงบึดบึดเหมือนหนุ่มๆก็ไม่ได้หรอกสว ค่อยๆทำ
นี่ หักเลยตัวนี้ ไปแล้วเออ
จบ สว
คือคือคือ
ได้เหงื่อ ครับ
เราจะยังเหล็กอยู่อีกสี่แผง
เหรอ ไอ้ที่เขาตัดเนี่ยนะ สองคนยกไม่ไหวอะนะ
เออ ประมาณห้าหกคนหามมาเลย
ว้าย
นี่
เอาอย่างนี้ดิ
นี่นี่เมื่อเช้านี่เอามาเนี่ย
เอาอย่างนี้ดิเอารถลากเอา
ไม่ไหวบอก จะลากมาละมัน
โอ้ยถนนก็พังหมด
นั่นละคิดอย่างนั้นแหละ ถ้าไม่กลัวขนนเขาพัง
ใช่ มันต้องรอหนุ่มๆอ่ะ
เราลากมาแล้ว
อาวุโสอย่างเราก็เรียบร้อยเลยมันเอาอาวุโสโอเคนะ
ไปเดินดูจะ ไปเดินจะต้องได้หาม
เออ
หามมาเหมือนเมื่อเช้านี่
พวกเรามันเอาอาวุโสโอเค
มันมันยังเหลืออย่างไรปะ
แต่ว่าโมใหญ่ขนาดนี้ดอก
เหรอ
บ่
เอาเหล็กแข็งเนี่ยวะ
หามเอาพรุ่งนี้
เหล็กแข็งแบบว่าหามมาบุกมือเศร้านี่นะ
โอเคโอเค
หามเอา
ยังยังเหลือแค่นั้นบ่
เออไปหามแล้วก็ได้นี่
หามเอา
มันบอกพ่อไปเอาเข่า
เออ
หายลืมเข่าอะนะ
เออไปเอาอย่างอื่นก่อนเถอะ
งาน
ลืมเข่าได้หมด
ครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เก็บเหล็กขนเหล็ก คนเหล็กนะครับ